วันนี้ทางช่องจะมาสรุปตำนานอนิเมะจอมยุทธ์ภูตถังซาน อี พี ที่ สองศูนย์เก้า นะคะหลังที่ถังซานกับเสี่ยวอูได้มุ่งหน้าไปที่ใจกลางป่าชิงโต ระหว่างทางได้ใช้ทักษะเขตแดนยากเกินคราม ตามหาร่องรอยของต้าหมิงและเอ้อหมิง ทั้งสองได้อยู่ในสถานการณ์ไม่สู้ดีและได้กำลังหลบหนี ลมหายใจไม่ค่อยคงที่ และน่าจะได้รับบาดเจ็บ ในระหว่างการหลบหนีคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธก็ได้ตามมาติดๆ ต้าหมิงได้ใช้ทักษะเขตแดนเชื่องช้าความสามารถทำให้ศัตรูเชื่องช้าในชั่วขณะ ต้าหมิงได้บอกให้เอ้อหมิงหนีไปคนเดียว แต่เอ้อหมิงบอกว่าจะไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณต้าหมิงจะไม่ยอมยกให้ง่ายๆจะทำลายไปพร้อมกับตัวเอง เมื่อพรหมยุทธ์ทั้งหกไล่ตามมาถึง เอ้อหมิงได้ใช้เขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงความสามารถ เมื่ออยู่ในสภาวะแรงโน้มถ่วงจะไม่สามารถขยับตัวได้ปีปีตองได้ใช้เขตแดนมรณะในการสยบเขตแดนของเอ้อหมิง และได้สั่งให้จัดการต้าหมิงและเอ้อหมิงให้เร็วที่สุด มารเบญจมาศจึงใช้ทักษะที่เก้า พายุกรงจักรความสามารถใช้กลีบดอกเบญจมาศจำนวนมหาศาลคล้ายใบมีดพุ่งโจมตีเหมือนพายุทอร์นาโดใส่เอ้อหมิงส่วนมารอสูรใช้ทักษะที่เก้าปีศาจนรกมือจำนวนมากพุ่งขึ้นจากใต้ดินโจมตีศัตรูคือโจมตีเอ้อหมิง พรหมยุทธ์ปลาปักเป้าหอกงูและพรหมยุทธ์เหยี่ยวอีโจมตีต้าหมิง พรหมยุทธ์เหยี่ยวอัคคีใช้ทักษะที่แปดโลหิตเดือดพล่านปล่อยขนนกออกจำนวนมาก เมื่อขนนกสัมผัสกับวัตถุจะทำให้เกิดการไหม้ ต้าหมิงจึงใช้ทักษะสายฟ้าทำลายล้าง เป็นการสร้างกระแสไฟฟ้าทำให้ศัตรูถูกช็อต ส่วนเอ้อหมิงใช้ทักษะไททันมโหฬารเป็นการสร้างแรงระเบิดหรือแผ่นดินไหวทำให้ดินหรือก้อนหินจำนวนมากโจมตีใส่ศัตรูทำให้พรหมยุทธ์เหยี่ยวอัคคีจบชีวิต การใช้ทักษะดังกล่าวทำให้ใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก พลังวิญญาณของทั้งสองจึงอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก สาเหตุเกิดจากได้รับพิษอย่างรุนแรงของปีปีตง ยิ่งโจมตีกลับสุดชีวิตพิษก็ยิ่งลามเร็วขึ้น ส่วนถังซานได้วิเคราะห์สถานการณ์การรับมือการต่อสู้กับปีปีตง จะเสียเปรียบด้านพลังวิญญาณ แต่จะได้เปรียบในส่วนของอาวุธวิญญาณ แต่ก็ยังใช้พลังของมันได้ไม่เต็มที่ ในที่สุดปีปีตงและพวกก็ได้ไล่ตามต้าหมิงและเอ้อหมิงทัน ก็จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่ สองศูนย์เก้า ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ